สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้ เรามาทำนายกันดีกว่านะคะว่าการเงินนะคะใน 12 ราศีก็คือ 2567 นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะโดยเริ่มตั้งแต่ในส่วนของราศีเมษค่ะ ราศีเมษในเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่า เป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าช่วยเหลือการแบ่งปันการให้ผู้อื่นค่ะดังนั้นมองว่าการเงินดีนะคะหรือถ้าเกิดคุณเดือดร้อนหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ตามมองว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่มีเงินผู้ที่มีอำนาจค่ะ ในส่วนของราศีพฤษภ ราศีพฤษภในเรื่องของการเงินดีนะคะมองว่ามีความสุขนะคะได้ใช้ในสิ่งที่คิดหรือตามฝันก็ได้ด้วยค่ะรวมถึงอาจจะได้ในส่วนของจากลูกค้าเก่าๆ มาใช้บริการหรือมาซื้อสินค้าคุณต่อก็ได้ค่ะ ราศีเมถุน ราศีเมถุนในเรื่องของการเงินมองว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะเรียกว่าทำอะไรให้โชว์ฝีมือนะคะแล้วก็มีเงินมีทองค่ะเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการทำมาค้าขึ้นได้ค่ะ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎอันนี้เพิ่งมองว่าต้องระวังนิดนึงนะคะอาจจะมีคนแบบมาหลอกอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยหรือบางทีแบบเราไปยึดติดหรือเราไปซื้ออะไรกับการที่ว่าบางทีมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดคุณทำมาค้าขายนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าลูกค้าจะติด ในเรื่องของสินค้าหรือบริการคุณได้เช่นกันค่ะก็มองว่าการเงินดีได้ค่ะ ในส่วนของราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ในเรื่องของการเงิน ก็มองว่าดีนะคะเป็นช่วงของการที่เหมือนกับว่าจะเริ่มมีวิธีการหรือลู่ทางในเรื่องของการที่จะหาเงินในรูปแบบต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ ในส่วนของราศีกันนะคะราศีกันเพิ่งมองว่ามันเหมือนกับว่ามีความสุขได้ทำตามที่คิดได้ทำตามความฝันนะคะดังนั้นการเงินมองว่ามีโอกาสที่ลูกค้าแบบรายใหญ่เนี้ยเขากำลังมองหาหรือกำลังให้โอกาสค่ะ ในส่วนของราศีตุลนะคะราศีตุลก็มองว่าในเรื่องของการเงินก็อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายการเติบโตการพัฒนาขึ้นมาได้ค่ะ ก็มองว่าดีนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ราศีพิจิกนะคะจะเป็นราศีที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกต่างประเทศหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือแบบว่าลูกค้าหรือเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องได้ค่ะก็ถือว่าดีนะคะหรือใช้เงินไปกับการแบบว่าท่องเที่ยวก็ได้ ราศีธนูนะคะก็มองว่า เป็นช่วงของการว่า เรื่องของการเงินก็มองว่าไม่ได้ลำบากนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของการที่ ใช้ไปกับการที่ว่าเราอยากจะได้อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมาช่วยเซฟตัวเอง เพิ่มความมั่นคงเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองประมาณนั้นมากกว่านะคะแต่บางทีก็อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งเยอะเวลาจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ ในส่วนของราศีมังกรนะคะราศีมังกรก็จะมีในเรื่องของการที่ว่าได้เงินจากการเป็นคนกลางก็ได้ได้เงินจากการสื่อสารก็ได้นะคะก็ถือมองว่าดีนะคะ ในส่วนของราศีกุมนะคะ ราศีกุมนะคะ ก็มองในเรื่องของการเงินก็ แบบค่อยเป็นค่อยไปหรืออาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำดูแลก็ได้หรือมีพ่อปู่นะคะ คอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ราศีมีนค่ะ ราศีมีนในเรื่องของการเงินนะคะ เพิ่งมองว่า ดีนะคะ มองว่ามันเหมือนกับว่ามีลู่ทางมีหนทางมีพรรคพวกหรือว่ามีลูกค้าที่แบบว่าคอยช่วยเหลือคอยดูแลอยู่ค่ะ แต่อย่างจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อาจจะมีโอกาสเติบโตเป็นเจ้าของธุรกิจได้ในอนาคตค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขรับตลอดทั้งปี 2567 ขอให้มั่งมีสีสุขนะคะ มีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ความรักก็ขอให้สมหวังทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ